เย็นนี้มาทำไข่ลูกเขยทานกันค่ะแม่หมีจะเริ่มจากการเจียวตัวกระเทียมนะคะ วันนี้ใช้กระเทียมเจียวของจีนค่ะ กระเทียมจีนก็หั่นบางๆนะคะ ไปเจียวให้พอเหลืองๆค่ะ เดี๋ยวเราตักกระเทียมขึ้นนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ตามด้วยตัวหอมแดงค่ะ วันนี้ใช้หอมแดงไทยนะคะ ประมาณ 10 เม็ดค่ะ ซอย แล้วเราเอาลงไปเจียวนะคะ 2 อย่างนี้ถ้าจะให้กรอบมากค่ะ ให้เพื่อนๆเหยาะด้วยเกลือนะคะ เล็กน้อยค่ะ ตัวหอมเจียวก็จะกรอบเร็วขึ้นนะคะ จากหอมเจียวเราเจียวกันจนเหลืองแล้วค่ะ ตักขึ้นพักน้ำมันให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ มาตามด้วยพริกแห้งจินดาค่ะ เอาลงไปทอดนะคะ พอเหลืองก็ตักขึ้นค่ะ และตัวไข่ต้มนะคะ เราต้มแบบที่เป็นยางมะตูมไว้ค่ะ เวลาที่เพื่อนๆจะนำลงทอดนะคะ มีตะแกรงไว้สำหรับรองรับไข่ก่อนนะคะ บางทีไข่ยางมะตูมเวลาเราทอดลงไปแล้วจะติดตัวหม้อหรือติดตัวกระทะนะคะ แม่หมีจะใช้เทคนิคนี้ค่ะ ใส่ตะแกรงแล้วเราก็ให้เขาสะเด็ด ให้เขาสะดุ้งน้ำมันหน่อยก่อนค่ะ แล้วก็พอผิวเขาตึงๆ เราก็เอาไปลงทอดนะคะ เราทอดไข่ทั้งหมด 5 ฟองค่ะ เรียบร้อยเลยเดี๋ยวไปจัดใส่จานนะคะ เราจะใช้ตัวด้ายก็ได้ค่ะ เป็นตัวผ่าไข่หรือมีดคมๆก็ได้นะคะ ผ่าแล้วหน้าเขาจะได้เรียบๆค่ะ มีทั้งไข่ที่สุกเต็มที่กับไข่ยางมะตูมนะคะ แล้วก็มาตามดูน้ำราดกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พริก แล้วก็หอมแล้วก็กระเทียมเรียบร้อยนะคะ น้ำราดเราก็จะใช้ตัวน้ำต้มสุกค่ะ เรากะปริมาณนิดนึงค่ะ ละลายน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำส้มมะขามค่ะ ใส่เกลือค่ะ ไม่ได้ใช้น้ำปลานะคะ พอชิมรสให้ได้ที่ค่ะ โรยตัวหอมเจียว กระเทียมเจียว แล้วก็พริกที่เราคั่วไว้นะคะ แล้วก็ราดด้วยตัวน้ำซอสของไข่ลูกเขยเลยค่ะ เราก็จะได้น้ำซอสที่ข้นๆเล็กน้อยนะคะ เราจะไม่ราดมากนะคะเพื่อนๆคะ และตกแต่งหน้าไข่ลูกเขยเราด้วยต้นผักชีนะคะ เป็นอันว่าก็เรียบร้อยค่ะ ไข่ลูกเขยทรงเครื่องนะคะ ที่ทรงเครื่องเพราะใส่ตัวหอมเจียวกระเทียมเจียว แล้วก็มีพริกทอดค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดหัวใจให้กันด้วยนะคะ และก็เซฟไปดูเป็นรายการโปรดได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ